สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายนนะจ๊ะ ก็ ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค มาดูกันค่ะว่า ชาวราศีกันย์ช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Nine of Pentacles ค่ะ อัศวินถือเหรียญ Ace of Swords ค่ะ หนึ่งดาบ Five of Cups ค่ะ ห้าถ้วย The Fool แล้วก็ Ten of Pentacles ค่ะ สิบเหรียญ สำหรับนะคะ ชาวราศีกันย์เนี่ยสามองว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณน่าจะ อยู่ในช่วงของสภาวะของการแบบดูลาดเลาอะ กับคนอีกฝั่งหนึ่ง บางทีความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดในเรื่องของความแบบ เอ่อ ไม่เข้าใจกัน หรือบางทีคนคนนั้นทำให้คุณเสียความรู้สึกอะไรบางอย่าง เหมือนเขาทำอะไรพลาดไปแล้วคุณรู้สึก ผิดหวังอะมัน ไม่น่าทำร้ายความรู้สึกคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นอารมณ์ที่ว่าต่อให้คุณจะผิดหวังกับคนคนนี้หรือเสียใจในสิ่งที่เขาทำ มันถมถุยอะไรก็แล้วแต่นะ แต่จ๋าก็ไม่ได้มองว่าคุณจะมีการแบบออกไปจากคนคนนี้ซะทีเดียว มันเป็นอารมณ์ที่ว่า เหมือนก็รอรอดูว่าอีกฝั่งหนึ่งจะยังไงกับคุณต่อไปหรือเปล่า ในการที่เขาคนนั้นทำให้คุณเสียใจแบบนี้ เพื่อที่จะมาตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง คือมันเป็นอารมณ์ที่ว่า มันอาจจะมีเหตุที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกกับคนคนนั้น แต่คุณไม่ได้คิดที่จะไปไหนจากเขา คุณเลือกที่จะอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ แล้วดูท่าทีของอีกฝั่งหนึ่งก่อน เพื่อที่จะแบบตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงต่อกับความสัมพันธ์ แต่ดูแล้วสิ่งที่คุณอยากจะตัดสินใจต่อความสัมพันธ์มันเป็นอารมณ์ที่ว่าคุณอยากให้คนคนนี้ค่ะ มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่ มันไม่ได้หมายความว่าตัวคุณอยากจะปล่อยโล่งออกจากเขานะ แต่มันเป็นอารมณ์ที่ว่า เขาทำให้คุณเสียใจอ่ะ คุณก็เลยอยากเห็นว่าคนคนนี้จะทำอะไรยังไงกับคุณไหม จะเริ่มต้นกับกูหรือเปล่าอะไรเงี้ย กูก็รอที่จะแบบว่ามีคอมมิชเมนต์กับมึง กูก็รอที่จะได้กับมึงแบบแบบขั้นสุดแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยสามองว่าตัวคุณเองอ่ะไม่ได้มีความคิดที่จะอยากตัดใจจากคนคนนี้หรอกค่ะ แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันทำให้สถานการณ์เนี่ยมันดูนิ่งและคุณดูท่าทีของเขาอยู่ เพราะว่า คือคุณเสียใจอ่ะ แล้วเขาทำให้คุณเสียใจ แล้วมันเรื่องอะไรที่คุณจะต้อง ไปง้อเขาเหรออะไรอย่างงี้ คุณก็เลยว่าเฮ้ยกูก็รอดูมึงว่ามึงจะมาเริ่มต้นความรักกับกูแล้วมาสานความสัมพันธ์กับกูแบบชัดเจนกับกูได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ย นั่นเป็นสิ่งที่คุณ เป็นแบบนี้มากกว่า อยากให้เขาตัดสินใจได้ อยากให้เขาเริ่มต้นกับคุณใหม่ในทิศทางที่ดี ทำให้คุณเสียใจเยอะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะมีคอมมิชเมนต์กับกู เมื่อไหร่จะตัดสินใจได้ เมื่อไหร่จะคิดว่าแบบว่าเออควรเอากูได้แล้วอะไรแบบเนี้ย อืม คุณก็จะฟีลเนี้ย <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คนที่ชาวราศีกันนึกถึงอะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้าง The Tower Nine of เอ่อ Nine of Wands ค่ะ อัศวินถือไม้เท้า อืม The Hermit วันนี้น่าจะได้คลิปเดียวไอ้สองง่วงนอน อืม The Death The Hierophant โอเค สำหรับชาวราศีกันย์ อ่า พูดดีๆ คนที่ชาวราศีกันนึกถึงอะค่ะ เอ่อ ในช่วงที่ผ่านมาสามองว่ามันมีเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันจริงๆ บางทีมันอาจจะแบบว่าเลิกคุยเลิกติดต่อกันอะไรอย่างนี้เลยนะ บางทีสิ่งที่มันจับได้หรือว่า ความสัมพันธ์มันสั่นคลอนได้มันเกิดจากการที่คนที่คุณนึกถึงเนี่ยก็อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูหรือเป็นชาวราศีกัน ด้วยพฤติกรรมของเขาไอ้สามองว่าเขาเอง ยังทำตัวแบบ ใสๆ ไร้คุณธรรมพูดดีๆ <laughs> ทำตัวใสๆ ไร้ความคิด ไร้ ไร้สติอะไรบางอย่างที่จะแบบว่าสร้างความสัมพันธ์ใน ในทิศทางที่มันควรจะเป็น เขาอาจจะทำอะไรที่ ทำไปเรื่อยอะค่ะ หรือบางทีความรักความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันไม่สามารถชัดเจนหรือหาความมั่นคงจากคนคนนี้ได้เลย เพราะเขาดูล่องลอย เพราะเขาดูแบบไปไปเรื่อยจริงๆ เพราะเขาดูยังไม่หยุดอะไรที่คุณหรือเปล่า มัน มันก็แบบว่าเนี่ยคุณก็เศร้าหมอง คุณก็เสียใจอะ จนมันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันโบ๊ะบ๊ะ มัน มันพอเหอะว่ะ มัน มันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เกิดการจบความสัมพันธ์นี้ไปที่แบบว่า ทำไมอะสิ่งที่ต้องการอะ มัน มันคือความจริงจัง มันคือความที่แบบ เออ จะเอายังไง มันคือแบบเป็น เป็นทิศทางที่มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย ทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือไอ้สามองว่าเขาเองก็มีการกลับ กลับมาคิดนะ แต่เป็นการกลับมาคิดที่เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นแล้วอะ เหตุการณ์ที่มัน เลวร้าย ที่มันทำให้บ้านพัง ที่มันทำให้ตึกถล่ม ที่มันทำให้ต้องสูญเสีย ความรัก ความสัมพันธ์ ต้องเสียคนคนหนึ่งไป ทำร้ายจิตใจอะไรกันไป ให้มันเสร็จสิ้นอะ เออ แล้วมันถึงจะคิดได้ มันถึงจะมีความแบบ เออ มีจังหวะได้อยู่กับตัวเอง ได้กลับมาคิดทบทวนกับตัวเองว่า เออ ที่จริงอะความรักความสัมพันธ์แม่งควรจะเกิดขึ้นได้แล้วปะวะ หรือแบบกู กูก็ไม่น่าเลิศ น่าเลิศน่าลอย หรือแบบกูก็ไม่น่าแบบไปกระตู้ฮู้ใคร กูก็ไม่น่าแบบปล่อยโอกาสให้มีคนอื่นๆเข้ามาในชีวิต หรือแบบบางทีกูก็น่าจะแบบจริงจังกับเขาตั้งแต่แรกแม่งก็จบแล้ว ถ้ากูจริงจังกับเขาตั้งแต่แรกความสัมพันธ์แม่งต้องไม่จบแบบนี้ดิ อะไรแบบเนี้ย โถพวกคุณ อืม โอเค สถานการณ์ความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกรกฎาคม หกห้า เป็นอย่างไรมา The Judgment ค่ะ หิวข้าวอ่ะ ง่วงนอนก็ง่วงนอน Four of Wands ค่ะ สี่ไม้เท้า Five of Pentacles ค่ะ ห้าเหรียญ The World อืม Six of Pentacles ค่ะ หกเหรียญ เสียใจอะเนาะเราอะ ความแบบความโดดเดี่ยว ความแบบถูกทอดทิ้ง ความอ้างว้างหว้าเหวอะไรก็แล้วแต่นะ สำหรับชาวราศีกันย์ในสามมองว่า ตัวคุณกับเขาเนี่ยมันไม่ได้มีการห่างเหินอะไรกันไปหรอก มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยหรืออะไรกันใหม่ด้วยซ้ำ บางทีเนี่ย The Judgment เกิดขึ้น บางทีมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เปิดเผย บางทีมันถึงจังหวะโอกาสของผลของการกระทำที่มันจะเกิดขึ้นแล้วกับตัวคุณ นะคะ คุณค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเหมือนถูกทำร้ายแล้วมันค่อนข้างจะบอบช้ำเนาะ แต่ไอ้สักก็มองว่าการที่กลับมาจากคนคนนี้ที่คนคนนี้กลับมาหาคุณอะเหมือนเขาก็อยากได้รับอ้อมกอดที่ ที่อบอุ่นจากคุณใหม่ บางทีคนคนนี้ก็อาจจะเป็นเขาที่แบบเข้ามากอดคุณแล้วแบบว่าโอ้ที่ผ่านมาสะบักสะบอมเนาะกับการที่ไม่มีคุณแล้วแบบคุณปลอบเขาหน่อยได้ไหมเขาขอโทษนะที่แบบสิ่งที่เขาทำไปมัน มันไม่ดีหรือแบบว่าเขาทำให้คุณต้องเสียใจอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบคนที่แบบว่าต่างคนต่างเศร้าต่างคนต่างเสียใจกลับกลับมากอดและปลอบโยนกันแต่สามว่ามันต้องมีเหตุอะไรแบบนี้แน่นอนแล้ว การที่กลับมา ระหว่าง ในช่วงของเดือนนี้ไอ้สามมองว่ามันเป็นการกลับมาที่ทางที่มองใน จุดเป้าหมายเดียวกัน ความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่ชัดเจนจริงจังหรือแบบอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวอยากจะสร้างเป็นครอบครัวอะไรกันแล้วด้วยมันเป็นการกลับมาในทิศทางที่ดีคนคนนี้จะกลับมาหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์หยิบยื่นการ take care ดูแลเอาใจใส่ให้กับคุณ อย่างที่แบบเออก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่เคยได้ให้คุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกขาดแคลนหรือรู้สึกว่ามัน เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูเหรออะไรเงี้ยกูต้องมาเจออะไรแบบนี้อะไรเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันจะมันจะกลายเป็นว่า ผลต่างๆที่คุณเคยทำไว้กับคนคนนี้คุณจะได้รับการตอบแทนจากคนคนนี้แล้วอ่ะ อืม อืมดูซิคนที่ชาวราศีกันย์นึกถึงอะค่ะ ในช่วงกรกฎาคมหกห้าสถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไร The Empress Queen of Pentacles ค่ะราชินีถือเหรียญ Oh my god Two of Cups ค่ะสองถ้วย Page of Cups เด็กถือถ้วยแล้วก็ Nine of Pentacles ค่ะอัศวินถือเหรียญ โอเค ให้สำหรับสำหรับหน้าไพ่นี่ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีจริงๆแหละ บางทีจากการที่เขาไม่ได้คุยกับคุณเนาะบางทีที่ผ่านมามีความนิ่งๆอะไรกันไปหรือคุณเองไม่ได้มีการ take action อะไรกับเขาแหละด้วยพฤติกรรมอะไรของเขาก็แล้วแต่แต่เขารู้สึกว่า พอมันไม่มีคุณจริงๆไอ้สาวมองว่าคนคนนี้เขาคิดถึงคุณนะ เนี่ยกูก็หยิบไม่ได้เขาคิดถึงคุณนะเขาได้แต่มองเหรียญเขาได้แต่มองความสัมพันธ์ที่คุณเคยมีกับเขาเขาได้แต่แบบมองสิ่งที่มีค่า แล้วคิดถึงในสิ่งสิ่งนี้ตลอดเลยอยากจะเอาอยากจะเอาความรักความสัมพันธ์นี้ให้จังเลยอะไรเงี้ยมองแล้วว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นคนที่ใช่นี่คือถ้าไม่มีเขานี่กูต้องตายแน่ๆเลยหรืออะไรเงี้ยกูต้องแบบหาใครที่ดีกว่านี้ไม่ได้คนคนนี้ก็เพียบพร้อมแล้วก็ดีกับกูที่สุดแล้วอ่ะเขาก็เป็นคนที่ มีคุณค่าแล้วก็สมควรค่ากับการเป็นคนรักของกู จริงๆอ่ะทำไมกูถึงทำแบบนั้นอะไรเงี้ยไอ้สามมองว่าเขาเองก็ดูท่าทีเหมือนกันถ้าก่อนหน้านี้คุณก็ดูท่าทีเขาเขาเองก็ดูท่าทีเกี่ยวกับตัวคุณเหมือนกันว่า คุณจะยังรักเขาไหมคุณจะยังคิดถึงเขาเหมือนที่เขาคิดถึงคุณหรือเปล่าคุณถ้าเขาอยากจะ มอบความรักหรืออยากจะง้ออยากจะแบบขอโอกาสคุณสักครั้งหนึ่งคุณจะโอเคกับเขาไหมความใจดีของคุณที่เคยมีก่อนหน้านี้มันก็จะมันจะมีในณตอนนี้หรือเปล่าเพราะเขาก็มองคุณว่าคุณก็ดีกับเขาที่สุดแล้ว เขารู้แล้ว เขารู้แล้วว่าเขารักคุณเขารู้แล้วว่าคุณก็รักเขาแล้วความสัมพันธ์นี้พอไม่มีกันมันมันไม่ได้จริงๆมันมีความเป็นคู่กันจริงๆแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่มีใครจะมาแทนที่คุณได้แล้ว เฝ้าระวังเฝ้ามองอะไรขั้นสุดเพราะอะไร หาทางเข้า เข้าไปหาคุณเข้าไปสานความสัมพันธ์กับคุณใหม่เพราะอะไรอยู่ไม่ได้คิดถึง มันโหยหวนมันเนี่ยคุณก็คือ The Empress ของเขาอะไรก่อนสองถ้วยก็มาแล้วเนี่ยเขารู้สึกคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาที่สุด ไม่ว่าใครหน้าไหนจะเข้ามาหรือบางทีพยายามไปคุยกับใครแม่งไม่มีใครที่จะมาแบบเติมเต็มความรู้สึก fulfill ได้เท่าคุณแล้ว เฮ้ยเอาให้ได้นะกัน <laughs> พยาบอกแนะนำอะไรชาวราศีกันนะมา เอ่อ Page of Pen เอ่อขอโทษค่ะ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ Queen of Swords ราชินีถือดาบ Ace of Pentacles ค่ะหนึ่งเหรียญ อ่า Love Hate Relationship ค่ะ A New Love Freedom Positivity ค่ะ Contentment แล้วก็ Feeling โอเค โอเคสำหรับชาวราศีกันนะสามมองว่า อืม คนที่ความรักความสัมพันธ์จากการที่ คนคนนี้เขาอาจจะแบบ เขาเขานิ่งว่ะ คือต่อให้แบบบางทีเขาก็อาจจะแบบ ไอ้นิ่งเนี้ยมันเหมือนเป็นอารมณ์ที่ว่านิ่งในการที่จะแสดงออกนิ่งในการที่จะแบบ สานความสัมพันธ์นิ่งในการที่จะแบบว่ามี commitment สักทีอ่ะมันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะรังเกียจเดียดฉันท์เขากับพฤติกรรมเขาที่แบบว่ามึงนี่มันน่าหมั่นไส้จริงๆเลยเนาะซึ่งตัวคุณเองก็เป็นคนที่แบบว่าโอ้โหแบบ ตัวจริงอ่ะคุณคุณมันเป็นอารมณ์ที่ว่าแบบอย่ามาเล่นกับกูเยอะได้ไหมคือแบบกูต้องการอะไรที่มันแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนนิดนึงอ่ะมึงอย่าให้กูคิดเยอะเพราะว่าบางทีกูขี้เกียจคิดทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรบนโลกใบนี้คือกูมีเรื่องให้ทำตั้งเยอะแยะต้องมานั่งคิดเรื่องมึงทั้งวันเลยอย่างเงี้ยมันใช่เรื่องไหมที่แบบว่าเอ้ยสรุปแล้วมึงจะเอากูหรือไม่เอากูหรือมึงจะคบอะไรกับกูไหมอะไรอย่างเงี้ยทำไมกูต้องคิดอะไรเรื่องนี้ขนาดนั้นมึงว่างมากเหรออะไรก็แล้วแต่นะมันทำให้คุณหมั่นไส้เขามันทำให้คุณไม่พอใจไงแต่แต่ความไม่พอใจเนี่ยมันมีความรักมันมี เกลียดแม่งก็เกลียดแต่น่ารำคาญแต่ก็แบบกูก็รักมึงไงแต่กูก็รอให้มึงมาตัดสินใจกับกูแต่มึงก็เสือกนั่งเออมึงก็ไม่อะไรกูสักทีมึงก็ถือเหรียญอมเหรียญอะไรของมึงไปนั่นซึ่งกูแบบโอ้โหกูถือมีดจะฟันหัวมึงแล้วมึงยังเฉยอีกอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยคุณก็หมั่นไส้เขาไพ่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยใจเย็นก่อนไพ่บอกใจเย็นก่อน positivity บางทีกูต้องคิดบวกสักนิดนึงบางทีอาจจะต้องแบบเฮ้ย ปล่อยให้มันแบบ freedom หน่อยสักหน่อยแบบให้มันเป็นอิสระคือแบบไอ้เนี่ย <laughs> นอก ต่อให้คุณไปคาดคั้นเขาคุณจะไปล็อกคอเขาหรือเอามีดไปจี้เขาแล้วแบบว่า สักทีสิหรืออะไรก็แล้วแต่อินี่มันจะเออเพราะอะไรมันมันเก็บอารมณ์เก็บอาการมันไม่พูดมันมันเป็นไหนอะไรไม่รู้มันแต่ก็แบบพอคุณปล่อยเขาไปพอคุณรู้สึกว่าเออช่างแม่งมึงเลยคือถ้ามึงไม่อยากคุยกับกูนะมันก็เรื่องของมึงแล้วถ้ามึงทำกูเสียใจบางทีกูแบบกูเตะเอ็นกับมึงมามากขนาดนี้กูแทบจะเป็นเซเลอร์มูนให้กับมึงแล้วแต่มึงดันทำเฉยเมยกับกูได้ อย่าไปไหนมึงไปเลยมึงต้องคุยกับกูนี่ไงการที่คุณปล่อยเขาเป็นอิสระ แม่งจะทำให้นี่ เกิดความรู้สึกขึ้นกะนี่ คือแม่งจะมีความรู้สึกตอนที่คุณไม่เอาเขาอันนี้โรคจิตจริงๆไอ้สัสมันถึงได้น่า น่าตบไงมันเลยมีความแบบ love hate relationship สักนิดเออให้มันดูน่าหมั่นไส้แต่คนคนนี้นะไอ้สัสมองว่า พอมันได้เป็นอิสระที่แบบว่าให้เขาได้อยู่กับตัวเขาเองให้เขาได้แบบว่าไม่มีคุณให้เขาแบบไปใช้ชีวิตของเขาเดินตุปะตุเป๋ทำนู่นทำนี่อะไรในชีวิตเขาโดยโดยที่แบบไม่ต้องมีคุณในการจะแบบว่าคบประหงมอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้มีการแบบคิดสักนิดนึงว่า เฮ้ยความรู้สึกที่เรามีกับเธออะ มันก็คือหนึ่งเหรียญนี่ว่ะมันก็คือแบบเฮ้ยมันที่จริงมัน มันสร้างความสัมพันธ์กันได้มันจะมันจะเริ่มคิดอะกับมันมันต้องได้คิดอะไรตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้สามองว่าเขาเอง คุณจะใส่อารมณ์อะไรเบอร์นั้น คือเขาเองก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบว่า เดี๋ยวเขาจะมาเป็นรักครั้งใหม่กับคุณ เขารู้แล้วว่าการที่คุณทำอะไรแบบนี้ นั่นแปลว่าคุณชัดเจนแบบขั้นสุดแล้ว คือคุณจะไม่ยอมอะไรไอ้นี่อีกต่อไปแล้ว แล้วเขาก็จะทำให้คุณรู้ หรือว่าทำให้คุณพึงพอใจในตัวเขาใหม่ เขาจะไม่เป็นคนที่เออทำตัวเลื่อนลอย หรือแบบ บางทีเหมือนคิดไม่ได้เหมือนเหมือนก้านสมองอักเสบเลยเขาจะไม่ทำแบบนั้นแล้ว <laughs> แต่เขาจะว่า เขาทำให้คุณพอใจ เขาจะทำให้คุณพอใจแล้ว คนคนนี้จะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ให้กับคุณอย่างสาสม เขาจะมาปูยี่ปูยำคุณอย่างเมามัน เพราะอะไร สิ่งที่เขาจะมอบให้ก็คือหนึ่งเหรียญละมันคือความ ความสัมพันธ์ที่จะจริงจังซีเรียสอะไรแบบขั้นสุด ซึ่ง <laughs> สิ่งที่คุณจะได้รับมันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้ว ซึ่งคุณเองก็ไม่ได้มีความคิดที่จะออกไปจากเขาหรอก แต่คุณแค่แบบว่า เฮ้ย กูอยากเล่นใหญ่บ้าง กูอยากทำให้มึงรู้ว่ากูมีความรู้สึก ซึ่งเขารู้แล้ว แล้วมันก็จะเป็นไปตามนั้น โอเคไหม ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ มองในแง่บวกเข้าไว้ สิ่งที่คุณทำโอเคแล้ว โอเคเนาะ หัวจะปวด ราศีและดาวอะไรลัคนาอะไรด้านอะไรที่มีเกณฑ์เป็นช่วงกับชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมหกห้ามา พลูโตราศีพิจิก แคนเซอร์กรกฎ มาร์ราศีเมษ ราศีพิจิกกรกฎราศีเมษ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย